วิจะ วิจะ วิจะเอะ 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 สบายดีพี่น้องสบายดีสุขูสุคนสบายดีป้าลุง สบายดีป้าลุงพบพ่อกับน้องมีบุญ พบพ่อกับน้องมีบุญ ส่องน้องมีบุญกับบริลงคลิปหลายมือเลยเนาะพี่น้องหลายมือเฉพาะเดือนแล้วบ่จัก ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อเนาะบ่ค่อยได้ลงเนาะ มื้อนี้ก็เยี่ยว มื้อนี้ก็พากันมีเวลาว่างมาถ่ายคลิป เพราะว่าอยู่เฮือน สามแม่ลูกพี่น้อง อยู่เฮือนสามแม่ลูก เขาแม่เพิ่นออกปลูกเบี้ยมักพริกมื้อนี้ออกนาเขาพ่อก็ออกนา เขาพ่อนะกะ ออกนานะกะนึ่งข้าวกินเองอยู่นาเพราะว่าเพิ่นออกแต่เช้า เพิ่นออกแต่เช้าๆบ่ได้ถือข้าวแล้วก็นึ่งกินข้าวเองอยู่นาเลยสองมื้อเลยเขาแม่ว่า เว้าหยังก็สิบ่ได้ยินเด้อพี่น้อง ฝนตกแห้งแห้งนี่ ฝนดีขนาดฝนแห้ง เวลิงฟังอัน ฟังข่าวก็ว่าร้อยละเจ็ดสิบเนาะ น่าสิถึง มาฮอดทางบ้านแม่ลิง โอ้ฮะโอ้ฮะโอ้ฮะโอ้ มีบุญเอ้ย มีบุญเอ้ยบักหลาอยู่กับไผมื้อนี้ อยู่กับอีแม่ อยู่กับอีแม่คือเก่า อยู่กับแม่คันคือเก่า เอ้ยลิงลิงนะจักไปทางใดแหละสงสัยหลักไปลิน บ่เห็นจักไปทางใด ฝนตกแสะแสะค่ำแล้วยังตกเนาะ ห้าโมงแล้ว ตกแห้งแห้งปุ๊ ตกแห้งแห้งโอลินซา โอลินซา มามีบุญตกตึม ตกตึมตกตึม ตึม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  ตึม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  มื้อนี้อยู่น้ำอีแม่ มื้ออื่นอยู่น้ำแม่ใหญ่ มื้ออื่นนี่น้องมีบุญอยู่นำแม่ใหญ่ อีแม่สิไปธุระ จะไปธุระปะมีบุญ ปะมีบุญอยู่นำแม่ใหญ่ ไปนำมีบุญ นำแม่ใหญ่เด้อ อีแม่สิไปธุระอยู่นำแม่ใหญ่เด้อ อยู่นำแม่ใหญ่บุตรเด้อ เด้อ อย่านาบูติล่ะ อยู่นำแม่ใหญ่บุตรเด้อ เด้อ แน่ เดี๋ยวมื้ออื่นนี่แม่สิซื้อนมมาฝาก ซื้อซื้อนมแล้วก็ซื้อข้าวมาฝากน้องมีบุญ มีบุญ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  มีบุญหนาฮัก มีบุญดังฮัก <laughs> บักเคโลนี่บักเคโลเท่า บักเคโลเท่านี่ เคโลน้อย โคเล เคโลเท่าน้อย เคโล เคโล <laughs> หากนอนตื่นอารมณ์บ่ดีปานใด อารมณ์บ่ดีปานใดปะลุงอารมณ์ข่อยยังบ่จ่อยเลยอารมณ์บ่จ่อยอารมณ์บ่จ่อย อารมณ์บ่จ่อย เอลิงไปเล่นปลาบ่ลูก เอลิงไปเล่นปลาบังฮัมบ่ อ่ะโซ่แควโซ่แคว ยาวและแควนี่โซ่ดู โซ่แควดู จ้าเอะ จ้าเอะนี่ นี่แควคอยอยู่นี่ โซ่แคว โซ่แจว อะโต้แจวโต้แจว อะโต้แจว คือได้ใส่สุดงามใช่ไหม บักหลาก็ได้ใส่สุดงามแต่น้อ เอ้ยขอบคุณเด้อครับคุณตาคุณยายฝากสุดงามมาให้บักหลา ขอบคุณเด้อครับ คุณตาคุณยายป้าลุง เอฟ ซี พ่อตู้แม่ตู้ ขอบคุณหลายๆเด้อ อุ้ยตะ อุ้ยตะ แน่ เอ้ย เอ้ยปลาเอ๊ะ เอ้ยจะเอ๊ะ อ่าไปลิงไปเล่นปลาบ่ลูก ไปลิงไปเล่นปลาบักหลาบ่ เอ้ยน้ำลายเฮยอยู่พุ่น เอาออกมาน้ำลายนะ เอ้ยฝนมันตกบ่หยุดแล้วนี่อย่าเล่นหลาย ฝนแห้งกระตกอย่าเล่นหลายลูก อย่าเล่นน้ำลายหลายฝนแห้งตกนี่
ได้ถือมากันเลย
เอ้ยจ้ะ เอ้ยจะเอ๊ะ จะเอ๊ะ เอ้ยดนดนพ่อกันเทื่อนึงเนาะ ส่องน้องมีบุญดนดนพ่อกันเทื่อนึงเด้อป้าลุง มาบัดนี้บักหลาเป็นบ่าวแล้วได้ บักหลาเป็นบ่าวได้ป้าลุงเอ้ย ป้าลุงเอ้ยบักหลาเป็นบ่าวแล้ว จักน้อยนี่ก็ย่างก่อนนั่งแล้วนี่ เฮียนย่างแล้ว จับย่างแล้วหักบ่นั่งยังนั่งบ่ได้แอวบ่แข็ง แอวบ่แข็งคอบ่แข็งคอยังบ่แข็ง แต่ว่าย่างแล้ว จับย่างจาจะ จาจะจาจะ กับจับยืนนี่เต้นโด่ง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 จนปวดแขน จนพอตู้ว่าโอ้ยบ่ไหวแล้วมีบุญเอ้ยมาเอาเปลี่ยนแน่บ่ไหวแล้ว สมาหาวอิหยังนี่เหรอ หาวอยู่โด่ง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  มีบุญเว้ยประตูบ่ไหวแล้วนะ ลดมั่งนะความอ้วนน่ะลดมั่งนะ ป้าลุงแห่งกะว่าเศร้าหน้าอันเศร้าโลรออยู่ข้างหน้า เศร้าโลรออยู่ทางหน้า ลดมั่งนะลูกนะ ลดนมลดข้าว อดนมเด้อ อดนมอดข้าว บ่ต้องกิน บ่ต้องกินหลาย บ่ต้องกินหลายอดโลด ว่าอะไรสิมายิ้มเป้ยๆ เออ กินมื้อแทนเอา กินมื้อแทน ต้องกินดอกข้าวนั่น นมก็บ่ต้องกิน ข้าวก็บ่ต้องกิน กินมื้อเอา จะได้ลดความอ้วน จะอยากเว้าแนวใดข้อยก็บ่สนใจดอกอีแม่เอ้ยเว้าแนวใดข้อยก็อยากมือ เว้าแนวใดข้อยก็ให้กินนมกับให้กินข้าวคือเก่า จักหน่อยนี่ก็ป้อนข้าวเพิ่นแล้วนี่ ป้อนข้าวเพิ่นสองเวลา นายก็ป้อนข้าวบักเฒ่าแล้วนี่ ป้อนข้าวแล้วก็ลดนมบ่ลูก หึ เน้อ มาเห็นกันพอหอมปากหอมคอเนาะป้าลุง เห็นกันพอหอมปากหอมคอ มาฮอดนี้ก็สิได้ขอลาเด้อป้าลุงเด้อฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องน้องมีบุญเจ้าเอ๋ยนี่เด้อ ป้าลุงเอ้ย เห็นพอปลาหอมปากหอมคอพอเศร้าคิดฮอด น้องมีบุญคิดฮอดป้าลุงเด้อคิดฮอดคุณตาคุณยายพ่อตู้แม่ตู้เด้อ เอ๊ยยิ้มเอ้ยหลาคิดฮอดบ่ลูก หลาคิดฮอดอันป้าลุง เอฟ ซี บ่คุณตาคุณยายพ่อตู้แม่ตู้บ่ พอหอมปากหอมคอไปแล้วพี่น้องสบายดีสบายดีตะบายดีบ๊ายบายตะบายดีอ่ะก่อนอ่ะตะบายดีก่อนบ๊ายบายตะบายดีบ๊ายบาย